สวัสดีครับ เส้นทางหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ด ช่วงระหว่างอำเภอขวางกับชัยปราการ อ่าเข้าเกตชัยปราการแล้วครับ หมอก หมอกหนา หมอกมากตลอดเส้นทางเลยนะครับ ตอนนี้ยี่สิบสององศา อากาศเย็นสบาย นะเข้าบ้าน ปงตำ ของชัยปราการ เป้าหมาย จะไป ดอยอ่างขาง แต่จะขึ้นช่วงบ้านหนองบัว กับบ้านสินชัย เส้นนี้ ไม่ชันมาก ไปได้ปลอดภัยครับ
อ๋อนั่นไม่ใช่ก็ตัว
อืม
อ๋อ
ตลาดนี้มีแต่เฉพาะตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นก็มี
มีตอนเช้าเจ้าถึงเก้าโมงสี่โมงกว่าเขาเลยเยอะเยอะ
อ๋อครับ ตอนเย็นไม่มีนะ
ตัวเย็นไม่มีค่ะอาทิตย์วันวันพุธไม่มีเจ้า
ครับ อ๋อ
รสชาติเป็นไง
อันนี้รสชาติเปรี้ยวหวานค่ะ
มันคือ
ก็คือมีมีมีน้องค่ะ อันนี้อร่อย
หอมแดงเหรอ
ไม่ใช่ของเนี่ยอันนี้เป็นของของเขาเนี่ย
ฮะ
อ๋ออันนี้อร่อยเอาไปกินกับข้าวต้ม
เท่าไหร่อ่ะ
อืม
อ่ายี่สิบสองยี่สิบบาทค่ะ
อันนี้ผักอะไรครับ
อันนี้ผักกาดดองเจ้า
ผักกาดดอง
อันนี้คนไทยก็ชอบ
อันนี้อันนี้อะไรนี่ก็ไอหัวหัวหอมก็
อ่า
อ๋อเอาไปกินดูเลยเจ้า
ก็ หืม
ข้าวปลามาแล้วเอาไปกินเลยนะ
อืม
คนไทยชอบ
อันนี้ทำอย่างอะไรนะอาหารก็เกาหลีเรียกอะไร
อ่าเมืองเกาหลี
กิมจิ ชิมหน่อยได้ปะ
อ่าจริงได้ได้อยู่
กิมจิ
อ่า
คล้ายๆกิมจิ
กิมจิอ่าไปครับ
อ่า
อืม
อันนี้เกาหลีก็ทำแต่เกาหลีก็เกาหลีนะคนจีนมันก็เหมือน
อ๋อ
อืมเปรี้ยว
กันหมดเลยอ่า
อ๋อเหมือนกัน
อ่า
รสชาติเหมือนอันนี้ไหม
อันนั้นอันมันอันนี้อร่อยกว่าอันนี้ อ่า
อันไหนอร่อยกว่า
เนี่ยเนี่ยอร่อยกว่าอันนี้
อ๋อ
อืมอันนี้เป็นของชาวเขาอันนี้ก็อร่อยนะ
อ๋อมีอร่อยเยอะฮะ
อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ อันนี้มาเพชรหน่อยแต่บางคนมากินเพชรมาได้อันนี้เป็นของชาวเขาของชาวเขาของซื้อค่ะ
โอ้
อ่า
ไอที่เป็นรากยาวๆนั่นป่ะ
อ๋อเจ้าเจ้าอันนี้ขายกิโลสองร้อยค่ะกิโลน้อยก็ได้อันนี้ละมาใหม่
นี่มันรากยาวๆมันคือรากอะไรยาว
นั่นไง
มาต้องไว้มือนะ
อันนู้นแบบ
เจ้าเจ้าของชาวเขา
ๆอ๋อนั่นน่ะเหรอผักแบบนั้นน่ะเหรอ
ค่ะ
อ๋อเขาเอาเอารากมาเขาใช้รากไม่ได้ใช้ต้นเหรอ
ค่ะ ไม่ต้องอันนี้เป็นปลาอันนี้มาเพชรหน่อยเจ้าอันนี้มา
ไปตากแห้ง
ไม่เอา
เพชรหน่อยอันนี้มาเพชรอ่า
ไม่ชอบ
อ๋อเหรอ
ไม่ไม่ชอบ
ชอบอันนี้
อืม
เดี๋ยวชิมยังอ่ะ
อันนี้ยังไม่ได้ชิมชิมแต่อันนี้อันนี้อร่อยนะ
อันนี้เอาไหมเอาซาบะนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาซาบะ
เอามาก็ได้มามา
อื
ก็ฝากก็ให้เยอะๆมันเป็น
ม อีนี้คืออะไรเต้าหู้
อันนี้ตัวผู้เยเจ้า
นะเต้าหู้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ก็ผักกาดดองเนื้อ
เดี๋ยวนะเต้าหู้ยี้
โอ้ยไม่เอาไม่กิน
อันนี้ก็ของขายซาบะมาแล้วอร่อยดี
ไม่เอา
อร่อยทั้งนั้นเลย ไม่มีอะไรที่ว่าไม่อร่อย
เยอะๆนะ
อื
อ่า
ม
อันนี้เอากิโลถั่วถั่วลันเตาแห้งถั่วลันเตา
คล้ายๆ
อ่า
แค่
ทอดเหรอ
อร่อยดี พ่อเจ้า
อ๋อ
ถั่วลันเตาเจ้า
เท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบบาทค่ะ
แล้วนี่อะไรอ่ะ
อันนี้เนยเนย เนยนมนมนมตากแห้งแล้วก็
เนย นมตากแห้ง
อ่า เจ้า
เออก็ท่านะ
อืมเคยเห็น
อันนี้กิโลซื้อมาห้าร้อยนะ
อันนี้
พ่อพ่อมาก็ขายถูกโคซี
เท่าไหร่เนี่ย
โคซีโคซี
ยี่สิบ
อันนี้ยี่สิบอันนี้โคซีค่ะ
อันนี้ยี่สิบไม่ได้เหรอ
หกสิบ
ไม่ได้อันนี้มาซื้อมาจากเป็นเจ้า
อ๋อเหรอรสชาติเป็นไงก็ไม่รู้
รสชาติก็อร่อยที่เขาชอบเขา
รสชาติ
เขากินเจกินอย่างก็เขากินนี่เลย
จืดไหม
เป็นนมเหรอ
นมค่ะ
นม
นม
มันมาตากแห้งได้ไง
นมเขา นมเขาไปใส่ใส่อะไรก็ไม่รู้มันก็ให้มันแข็งหน่อยก็เอาเอาเว่เว่ก็ตักแห้งๆลงมา
อ๋อ
แล้วก็เอามาทอด
เจ้า
อ๋ออ่ะอ่ะอ่ะถูกไหม
อ่า
เออแปลกแฮะแปลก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 
แต่
ไม่แพงค่ะ คุณกินเจกินอะไรก็กินได้หมดค่ะ
ครับ อ่ะ
เท่าไหร่ทั้งหมดอ่ะ
อ่าอันนี้พอซีร้อยเรียวพอดีเจ้า
ต้องต้องแถมอะไรอีกป่ะ
<laughs>
แถมอะไรให้ป่ะ
โอเคอันนี้หนึ่งถุงค่ะ
<laughs> โอ้โ
อ๋อน่ารักจังเลย
แต่แต่อันนี้มันก็ขายซาบะนะขาย
ห เออถาม
อืม
เดี๋ยวจะปีเราวันนี้
ให้
น่ารักจังเลย
มีงานแต่ง นะ
อ่า
อืม ขอบคุณมากค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะ
อ่าได้สินค้า เป้าหมายของคุณแม่ นี่ตลาดเขาวายแล้วนะ นี่มะม่วงดอง เนาะ อันนี้มะม่วงดอง
อันนี้มะม่วงเจ้า
มะม่วงดอง
มะม่วงลองค่ะ
อื
กิโลละยี่สิบบาท
ม อืม โอ้ก็ อืม ก็เก็บหมดแล้ว เรามาช้าไปหน่อย ถ้าจริงๆแล้วก็เริ่มแต่เช้าอ่ะนะ นี่มันจะเก้าโมงแล้วอ่ะโตเต๋โตเต๋อยู่แถวเนี้ย ไม่ถึงยังไปไม่ถึงดอยอ่างขางนะ
อันนี้ต้นอะไรอะคะ
โตเต๋
อะไรครับออเช่นค่ะ
โอ้
โอเช่
โอ้ใช่
เอ่อเอาอะไรค่ะเลยมา
อ๋อ อืม นี่คล้ายๆผักชีเลย
เออ ผักชี
ชอบชีป่ะ
เออผักชีค่ะ
ทำไมต้นมันใหญ่จังอะ
นะ
ต้นใหญ่จัง
เอ่ยยังก็ได้จะไปยังอะไรก็ได้เอีอยำผ่าก็ได้
กินด โอ้ยนี่ถ้ามีเตานี่กินได้เลย
ไม่เป็นผักชี ผักชียักษ์
ใช่ใช่
ผักชีเห็นต้นที่มันคืบหนึ่งอันนี้
อันนี้ถั่วลันเตาป่ะคะ
ใช่นะ
ถั่วลันเตาป่ะ
เออผลันดาวค่ะ
ถั่วลันเตา
เหรอ
อร่อยน่ะ
อื
อืม
ม
อืม
เอาเท่าไหร่ดีครับ
ไม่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 มีที่ทำค่ะไม่มี
เอ่อฮะ
ไม่มีที่ทำไม่มีที่ทำ
อ๋อนี่
อ๋อไม่ต้องก็ได้
อ๋อนี่เหรอรากอันนี้เหรอที่เขาเอามาที่เขาเอามาทำหมักดองอะไรเนี่ยนะ
ใช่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 
อ๋อ เขาเรียกว่าต้นต้นอะไรนะ
ฮะ
เรียกต้นอะไรนะ ต้นเนี้ยเรียกต้นอะไร
สีเขียวเออ
เอ เขาเรียกต้นอะไร
เออทำเนี่ยทำเนี่ยทำเนี่ยผักกาดส้มเออทำผักกาดส้ม
เออที่เอามาหมัก อ่าเขาเรียกต้นอะไรอ่ะ
เออ
เป็นผักอะไร
เอออันนี้เคียวทำผักกินก็ได้ทำเอ่อทำในผักกาดส้มก็ได้ทำผักกินก็ได้ทำหมูก็ได้ทำน้ำพริกก็ได้
เขาเขามีชื่อว่า
เออเชื่อกะ อันนี้คนไทยคนจริงนะเพชรไทยเออ เพชรไทย
เพจใช่
คนไทยคนไทยอะชื่ออะไรวะ
อืมต้นอะไรวะต้นหอมเหรอไม่ใช่หนู
เคียว เคียวใช่ไหม
คนเรีย อืม
เคียวใช่ไหม
อืม
เออ
เรียกไม่ถูกเหมือนกัน
เออเคียว
ครับโอเคเป็นที่รู้
<laughs> เออ
ครับส่วนใหญ่ก็ปลูกที่เนี่ยเนาะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ขอบคุณมากคร
ครั
บ
บ
ตลาดเขาเลิกแล้วเหรอ
<laughs> เออ
ไวจังเลยเขาเปิดกี่โมงอ่ะ
อ่าอ่า
หกโมงเช้าหรือว่าตีห้าตลาดเนี้ย
เออเออเพื่อจะตาหนะเออ
ประมาณไหน เช้ามืด
ชอบมากใช่ใช่ใช่
เช้ามืดเนาะ
อ่ะ
แล้วมาขายกี่โมงเนี่ย
เออแค่เออนี่เก๋หรอ เออเก๋ละแค่นั้นเก๋แล้วก็ อะไรวะ สามโมงสี่สามโมงสามโมงก็ไปอำขายอำเภอ
อ๋อไปที่อำเภอแล้วอ๋อครับครับ
เออเออไปที่อำเภอ เออ <laughs> ไปอำเภอตะนะ <laughs> เออขอบคุณครับ
โอเคโอเคขอบคุณครับ
มือมีแต่เสียนี่แหละ ข้างในก็เหมือนกันนี่แหละ
อันนี้ส้มอะไรสวยจัง
อ๋ออันนี้ซึ่งไต้หวัน
ส้มไต้หวัน
ลูกไหนดีอ่ะ แดงหมดทุกลูกไหม
ค่ะแดงหมด
แล้วแล้วนี่พุทราอะไร
อันนี้ภาษาจีน
อ๋อทำเป็นสีนี้สุกเหรอ
ใช่สู
อันนี้ก็
เอาลูกเดียวเอาลูกถุงเล็กเอาลูกเดียว
อันนี้ อ๋อจ้ะ
อันนี้เม็ดอะไร
อันนี้พูดไม่ผิด
รู้จักไหม
รู้จักอยู่
มันคืออะไร
อันนี้มาพูดไม่เป็นชื่อละ
ไม่มีชื่อ
มีอยู่แต่ว่าพูดไม่เป็น
อ๋อ
<laughs> จำชื่อไม่ได้อ่ะ
จำชื่อไม่ได้
จ้า
อืม เอ๊ะรสชาติเป็นไงครับอันนี้
รสชาตินี่เปรี้ยว อันนี้สี่สิบสี่สิบเจ็ดบาทค่ะ
ไหนดูซิ
รสชาติเป็นไง
เปรี้ยว
อ๋อเปรี้ยว อ๋อรสเปรี้ยวรสเปรี้ยวเอามาจากไหนอันนี้มาจากไหน
นี่ อันนี้เอามาจากพม่า
พม่าอ๋อ พม่า นี่กิโลเท่าไหร่เนี่ย
เท่าไหร่นะสี่สิบเจ็ด อันนี้กิโลสามสิบห้า
เนี่ย เหรอเป็นส้มอะไรคะ
ตุ้งชิง
โอ้เชงสามห้า
อันนั้นต้นอะไรอ่ะ
ครับ
อันนี้เหรอ
อืม
หอมเหรอ
อันนี้หวานชู
อ๋อ
ไว้ทำอะไรอ่ะ
กูไป
ไปผัด
ตามน้ำพริกจีนนั่นแหละ
เหรอ
เขาเอาล่าไปกินเหรอ
อันนี้
กับลาบแล้วก็ต้มกับหมู
อันนี้เราเรียกตลาดอะไรบ้านใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตลาดบ้านใหม่ อ๋อไชยปราการ ตำบลหนองบัวหรือเปล่า
ใช่ค่ะโบนาโบ นาโบนี่
บน ครับอ๋อโอเค นี่ ตลาดวายแล้ว ตลาดเขาเริ่มกี่โมงเนี่ยหกโมงเช้า
ไหน
ตลาดเนี้ย
เออหกโมงเช้า
นี่เริ่มวายแล้วทีเนาะ
อืมตัวนี้จะเก๋แล้ว
อ่า นี่นะตลาดบ้านใหม่ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนอาศัยอยู่นะ น่าจะเป็นยุคสมัยกองพลเก้าสิบสามประมาณนั้นสื่อสารกันยากนิดหนึ่ง หมู่บ้านแถบนี้ก็จะเป็นบ้านจีนนะนะ ดูนะเป็นจีนหมดละ เป็นที่เข้าใจนะครับก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง นะครับท่านผู้ชม โอ้นี่เขาเก็บแล้ว โอ้ อืม อ่ะ โอ้นี่ข้าวหลามขายไงอ่ะ
เออมัดละยี่สิบค่ะ
มัดละยี่สิบข้างในเป็นข้าวหลามเอ่อ
ข้าวหลามมุนเป็นน้ำอ้อยข้าวแป้งค่ะ
อ๋อน้ำอ้อยแปง
ถั่ว
เป็นถั่วน้ำอ้อยแปง
อันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้ถั่วเน่าเม็ดค่ะ
ถั่วเน่าเม็ด
เน่าเม็ด
อ๋อที่ห่อไว้นะ
ค่ะ
อืมถั่วเน่า อืมเครื่องไปไปไปปรุงรสใช่ไหมเอาไปปรุงใส่
ได้แล้วยังจ๊ะ
ไปคั่ว
อยู่ไหนวะ บอกแล้วว่าหอบโทษ
โอเคโอเค ขอบคุณหลายๆ
อ๋อเขาบอกว่าลองซื้อนี่ไปกินแล้วก็ขอให้ขอดูได้อร่อย
นะครับอันนี้ก็ อืม โอเคเนาะเป็นบรรยากาศ
โอ้นั่นพี่ก็แบกมันไปเลยนะพ่อ
อีกแบบหนึ่ง ฮะ
พี่ก็แบกใส่หัวไปเลยนะ
อ่า
โอ้โห
โอเคนะครับท่านผู้ชม
กินเลย
ชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ช่องสันต์สนyoutube ด้วยนะครับ
จ้า
ก็ โอเคคุณแม่ก็ได้อาหาร แปลกๆท้องถิ่นเอาไป
อืม
<coughs> ลองทานดู
โอ้ยไอ้นี่กินไม่เป็นอ่ะ เคี้ยวเนี่ยไอเนี่ยเขาบอกอร่อย
อร่อย
อร่อยค่ะ
อือฮึ โอเคนะครับ
คือเหมือนหมาเหมือนเหมือนโรตีอ่ะ
คุณแม่จะให้ลองชิม เออนมทอดแปลกดีนะครับ
อืม เหมือนโรตีอ่ะ นะ
อืมอืมก็มีกลิ่นนม
อืม
อืม ก็โอเค ก็อร่อยอีกแบบหนึ่งนะ
อืม
เอาครับเดี๋ยวเราไปต่อเราจะขึ้นเขา
อืม
ข้างหน้านี้นะครับ เพื่อไป ดอยอ่างขาง เห็นเมฆหมอกด้านบนไหมฮะ ตรงนี้มองเห็นไหม ฮะมองยากนิด กล้องไม่ถึง
ได้อ่างของซ้าย
มีป้ายขึ้นดอยอ่างขาง แต่ว่า เส้นนี้จะไม่ค่อยชัน
อืม
เห็นหมอกนะฮะยังมีหมอกอยู่เลยนะครับ บริเวณนี้ตลาดบ้านใหม่ นะครับชัยปราการ บ้านหนองบัวนะ ต่อไปทางบ้านหนองบัวผ่าน อันตรงเพจ นะครับเส้นหน้าเนี่ยแหละเดี๋ยวเราจะเริ่มขึ้นเขา ไปบ้านสินชัย แล้วก็ไป อ่างขางนะครับมีหมอกอยู่บนเขารอรับเราอยู่เลยนะเห็นไหมครับ